สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องวิทยาพลังงานทดแทนครับ มีลูกค้านะครับ จากชลบุรีนะครับ สั่งเตาธรรมดาแต่เอาปล่องน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับ <coughs> วันนี้เราทำได้แค่นี้ครับ ใช้เวลาครับผมปล่องน้ำมันกับเตาหนึ่งถังครับ วันนี้ได้แค่นี้ครับ ทำสองคนนะครับ กับลูกน้องครับ ช้ามากเลยครับผม นี่ครับ พร้อมส่งครับพรุ่งนี้พร้อมส่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ครับ วิทยาพลังงานทดแทนนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เรามี ทุกรุ่นนะครับ หุ้มฉนวนเราก็มีนะครับ
ช่างจากบ้านฟองน้ำใช่ไหมคะ สนใจจะแลกเบอร์ไว้โทรคุยกันไหมคะพอดีว่าหัวหน้าเองก็สายช่างเหมือนกัน
สอบถามราคาได้นะครับผมวิทยาพลังงานทดแทนครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ